ห้าตัวแม่รุ่นใหญ่ตัดสินใจทำศัลยกรรมแต่ละคนสวยกระชากวัยมาก ขึ้นชื่อว่าความสวยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะหากต้องอยู่ในวงการบันเทิงก็ยี่ งต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษวันนี้ทางเราจึงได้รวบรวมห้าตัวแม่รุ่นใหญ่ที่ตัดสินใจขึ้นเขียง ทำศัลยกรรมเพิ่มความงามจนสวยกระชากวัยอันดับห้าแพรรัชนีใครๆต่างก็รู้จักเธอเป็นอย่างดีกันเป็นอย่างดีซึ่งปีนี้เธอก็อายุเข้าหกสิบเอ็ด ปีแล้วแต่ต้องบอกเลยว่าเธอยังคงสวยปังอยู่ตลอดและเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแพรรัชนี ได้ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ดึงหน้าแก้ไขหนังตาตกและผ่าตัดถุงไขมันใต้ตา ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากทำก็สวยหน้าเด็กมากๆถูกใจสุดๆอันดับสี่นกสินใจที่เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวเพิ่งได้ตัดสินใจทำศัลยกรรมดึงหน้าและทำตาในวัยห้าสิบแปด โดยทางด้านนกสินใจได้แก้ในส่วนของหนังตาตกถุงไขมันใต้ตาและใบหน้าหย่อนคล้อย ซึ่งปัจจุบันต้องบอกเลยว่าใบหน้าของนกสินใจนั้นสวยเข้าที่แล้วแถมหน้ายังเด็กลงมากๆอันดับสามแม่แอลอัมพาโดยเมื่อสองปีที่แล้วแม่แอลอัมพาได้ตัดสินใจทำศัลยกรรมทั้งหมดหกอย่าง คือแก้ไขตาชั้นบนแก้ไขใต้ตาพร้อมขูดสารดึงหน้าแบบ facelift ตกแต่งไขมันใต้คางดึงคอ แก้ไขคีลอยข้างหูจากการศัลยกรรมครั้งก่อนปัจจุบันสวยเป๊ะย้อนอายุไปเหมือนเพิ่งสี่สิบกว่าๆอันดับสองต้อมรัชนีกรที่เพิ่งตัดสินใจทำศัลยกรรมแบบสดสดร้อนร้อนโดยทางด้านต้อมรัชนีกร ได้ทำศัลยกรรมดึงหน้าและก็ตัดกรามหลังจากที่ทุกคนได้เห็นโฉมหน้าใหม่ก็ต้องบอกเลยว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆและนี้เพียงทำแค่ไม่นานยังเป๊ะขนาดนี้แต่หากว่าใบหน้าเข้าที่ยิ่งกว่านี้ เชื่อว่าจะต้องออกมาสวยมากขึ้นอย่างแน่นอนอันดับหนึ่งดาวมยุรีที่ผ่านการทำศัลยกรรมมาแล้วแบบนับครั้งไม่ถ้วน แต่ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งที่เธอนั้นพึงพอใจกับใบหน้าตัวเองมากที่สุดหลังพยายามแก้หมา ยี่สิบ ปีและผ่าตัดมาไม่น้อยกว่าสิบครั้งซึ่งแต่ละคนที่เห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใบหน้านี้ของเธอนั้นสวยที่สุดแล้วค่ะ แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วก็ได้ซึ่งงานนี้ค่ะเมื่อใบหน้านั้นดูสวยแล้วก็ยิ่งทำเอาเจ้าตัวนั้นมีความ มั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย